สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะครับผม สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงพี่น้อง สิบเอ็ดโมงอากาศตอน อากาศตอนเช้าแก่ๆจักหน่อยครับผม ครับพี่น้องด้านหลังของผมกำลังปรับหน้าดินนะครับ ปรับหน้าดินเทคอนกรีตทางเข้า สำนักงานทางเข้า ออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้องเพื่อเตรียมงานนะครับเนาะ meeting ของเรานะครับผม สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีกันพี่กัญญาวีด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะช่างน้อยสวัสดีครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศครับพี่น้องไปชมบรรยากาศร่วมกันครับผม ตัดปากกาหลมตัด ครับพี่น้องตอนนี้ก็ปรับหน้าดินแล้วครับจะได้เดินท่อใหม่เต็มระบบพี่น้องมันเดินท่อจริงแล้วทีนี้ สวัสดีจ้าช่างน้อยสู้ๆเด้อลูกขอบคุณครับสวัสดีครับผม แมคโครมาแต่เช้าเลยนะครับผมนี่แมคโครมาแต่เช้า ก็บานเทคอนกรีตไหมครับพี่น้องเทคอนกรีตใหม่หมดเลย เวลาเวลา จัดงาน meeting เขาออกจังสีง่ายครับผม ถ้ามันแคบอะเดี๋ยวมันสิเป็นขี้ดินมาเนี่ยย่านรถติดลมครับพี่น้อง ก็เลยให้ช่างเทคอนกรีตด่วนเลยนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง นะครับเอาเราก็ขุดได้เยอะแล้วนะครับผม ต่อเหล็กใส่เหล็กอย่างหนานะครับใส่เหล็กป้องอ้อย จะใส่เหล็กอย่างหนาเลยนะครับผมเราหลุนแล้วชนนะพี่น้องเด้อ เทปูนประมาณยี่สิบเซนนะครับผมลึกยี่สิบเซน ช่างน้อยกับยุนี่แหละพี่น้องอันนี้ช่างก็จะเจาะเจาะเข้าไปในแนวปูนนะครับก็จะเอาเหล็กสอดใส่แล้วก็ ก็จะมัดเหล็กถักอีกรอบนึงครับผม พามาลุ้นมาชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจนะครับผมพี่น้องเขาแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจได้นะพี่น้องเด้อนี่ครับผมก็จะเทสองฝั่งข้างทางนะครับ สองฝั่งทางความหนาประมาณยี่สิบเซนครับผม ครับเทเสร็จแล้วก็ให้มันจะเท่ากับพื้นปูนเก่านะครับ เสร็จภายในวันนี้นะครับผมคือว่าเอาให้แล้วภายในมือนี้ครับพี่น้อง กับบ่ดนนะครับผมถ้าปรับด้านดินเสร็จวางเหล็กอะไรก็เทแป๊บเดียวครับผมเพราะว่ามันมันมันบกกว้างครับผม เอารถปูนโม่ปูนมาเทเรื่อยๆๆลงกับปาดปาดปาดใส่กันข้าวเดียว ปาดเป็นอยู่ ปาดปาดแตงโม <laughs> สวัสดีช่างน้อยสู้ๆนะจ้าขอบคุณครับวันนี้กับช่างก็มาลุมที่นี่ด่วนเลยนะครับผม บอสบอสสั่งด่วนเลยครับ เพื่อว่าย่านตอนเอสตอน meeting เฮ้าเวลาเขาออกมันจะง่ายเพิ่นว่ามันจะมามีหลุมมีบอครับผมด้านหน้าก็จะล้างให้สะอาดนะครับวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าก็จะพากันล้างกับบ่าวครับผม สวัสดีคุณสวัสดีคนดูเจ็ดแปดสิบเอ็ดท่านด้วยนะครับผมสู้ๆค่ะช่างน้อยขอบคุณครับ นี่สมปูนนะครับผม เทปูนคอนกรีตพี่น้องเทคอนกรีตเทใหม่หมดเลยนะครับนะครับผม เทใหม่หมดเลย เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้ว เทไปสุดผลแล้วครับพี่น้องสุดตรงที่ดินที่ถมสุดครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม วันนี้ก็จะได้วางท่อพี่น้องวางท่อประปาใหม่หมดเลยนะครับวางแบบมาตรฐานเลยพี่น้องมาเนี่ย อันที่วางอยู่คือวางชั่วคราวเฉยๆ ตอนนี้ก็จะเจาะรูทำมาตรฐานไปเลยนะครับทีนี้เพราะว่ามันเด็กขุดออกแล้วครับพี่น้อง วางมาตรฐานไปเลยไม่ต้องมาแตกอีกครับผม ขอให้ฝนไม่ตกครับผมขอให้ฝนไม่ตกครับพี่น้องขอให้งาน meeting เรา ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับเนาะ ก็จะมาสอดเหล็กครับผมนี่ ใช้ใช้เหล็กหนาครับมันจะดีกว่าไว้เมดครับพี่น้องเป็นเหล็กหนา ช่างบอกว่าไม่นานนะครับช่างบอกว่าไม่นานแล้วก็จะเอาปูนแบบผสมเสร็จเอาแบบอย่างดีเลยครับผม ที่แบบว่าแห้งเร็วๆนะครับผม ใช้ยางดีเลยที่แห้งเร็วๆครับพี่น้อง ทีมงานสุดยอดค่ะขอบคุณครับแดดร้อนเป็นกำลังใจให้เด้อขอบคุณครับผม อากาศร้อนไหมช่างน้อยทางบุรีรัมย์ร้อนมากครับผมมื้อนี้ร้อนครับพี่น้อง กั้งลมให้โทรศัพท์อยู่อย่างนี้พี่น้องนะช่างน้อยกั้งลมให้โทรศัพท์เดี๋ยวมันตัดอีกคือวัน ครับ ท้องฟ้าโล่งเลยครับพี่น้องท้องฟ้าโล่งเลยนะครับผม แดดมากครับวันนี้แดดมาก เดี๋ยวพาไปเบื้องด้านหลังพี่น้องดูด้านหลังที่ทำความสะอาดกันนะครับ อ่านี่ไงไถไปแล้ว เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ของเรานะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ช่างต่อเติมด้านหลังก็ต่อเติมไปนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ล่ออยู่พี่น้องล่อ ล่อตอทอละกันมันแรกกันทีได้ทำความสะอาดหมดนี้ครับพี่น้องจะได้ทำความสะอาดปัดกวาดแถวนี้นะครับผม ทำความสะอาดเก็บขยะ เมื่อวานก็ตัดวันนี้พี่น้องเมื่อวานก็ตัดอยู่ด้านหลังครับผมเมื่อวาน พี่น้องวันตัดอยู่หลังออฟฟิศครับพี่น้องวัน ตัดออกให้มันแปลนหูแปลนตาแล้วพี่น้อง มาดูช่างต่อเติมด้านหลังครับผม ช่างต่อเติมต่อเติม อ้าลุยเดี่ยวเลยพ่อ คุณพ่อเขาลุยเดี่ยวตลอดพี่น้องคุณพ่อเขา ครับต่อเติมด้านด้านเพื่อได้จุดชมวิวนะครับผม ตอนนี้ช่าง ช่างทำหอพักมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งพี่น้อง ช่างทำหอพักมาแล้วเดี๋ยวพาไปดู ช่างทำหอพักมาแล้ว ใส่เหล็กเหมือนถนนทางหลวงเลยแบบนี้แข็งแรงดีใจขอบคุณครับแม่นครับผม ใส่แบบถนนทางหลวงเลยครับแข็งแรงนี่เพราะว่ามันมันเป็นดินไม้น้ำก็เลย บอสสร้างแบบใส่เหล็กหนาๆเลยครับผม อันนี้เราก็ทำความสะอาดแล้วนะครับผมนี่ ล้างแล้วพี่น้องให้ล้างแล้ว ก็เดี๋ยวมาเคลียร์ต้นไม้ต้นนี้ออกคำแรงนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังเบิงเบิงงานอยู่ครับพี่น้องดูช่างเขาทำงานอยู่นะครับ ว่าเพิ่นใส่เหล็กแบบใดครับผม ซอยเบิงซอยกันเบิงครับพี่น้องหลายๆคนเบิงซอยกัน โอ้แดดแห้งครับพี่น้องแดดแห้ง สวัสดีคุณดูหนึ่งร้อยสิบเก้าท่านด้วยนะครับผม หมู่บ้านมันตัดพี่น้องหมู่บ้าน มันตัดนะครับเมื่อวาน ตอนนี้คาเฟ่เราก็ลงโต๊ะลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ โต๊ะเยอะมากนะครับแล้วก็สวยมากนะครับตอนนี้คาเฟ่เรา คาเฟ่ลงโต๊ะสั่งโต๊ะมาแล้วนะครับ อากาศดีแห้งให้อากาศจังซี่แหละพี่น้องว่าอยากให้ฝนตก ตอนนี้ก็จะให้น้าชัยมาปรับดินนะครับตรงเนี้ยปรับดินไว้จอดรถ เวลาทีมงานเรามา meeting ครับผม ครับปรับดินเพื่ออะไรครับพี่น้องตรงนี้ น้าชัยเพิ่นไปกรีดยางอยู่ท่านมาอยู่ เดี๋ยวน้าชัยมากกว่าที่บอกน้าชัย นี่ครับผมอันนี้คือ โต๊ะสั่งมาแล้วนะครับโต๊ะด้านในครับผม จะถอดพี่น้องจะถอด โต๊ะสั่งมาแล้ว พาชมอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ <laughs> ตอนนี้ช่างทำห้องน้ำหยุดก่อนนะครับผมไปลุมตรงที่คอนกรีตก่อน ลุมคอนกรีตก่อนพี่น้องตอนนี้ เพราะว่า สั่งเหตุด่วนยัน เอฟ ซี เข้ามามาร่วมงานเขาออกยากพี่น้อง ก็เลยสั่งให้ทำแบบดีเลยครับเพื่อ เอฟ ซี เพื่อพี่น้องเข้ามางาน meeting ขับรถเขาออกง่ายครับผม พาเดินชม รอบอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ รถแมคโครกับมาแต่เช้าเลยพี่น้องมาแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็เริ่ม เริ่มฉาบแล้วนะครับ ช่างหอพักของเรา เครื่องมือเครื่องมือช่าง ไปพี่น้องปะไปเบิ้งด้านหน้าดีกว่า ไปดูด้านหน้าดูแมคโครทำท่อก่อน ว่าเหตุแบบไหนครับพี่น้อง ช่างทำหอพักนะครับคุณพ่อคือเก่าละเฮ็ดคือเก่าครับผม ฉาบงามๆพอเรา ฉาบสวยมาก อากาศดีมากเลย เห็นว่าพี่น้องแล้วโดมเฮาสูงแล้วก็บ่ฮ้อนนะครับไม่ร้อนนะครับผม ดีมากนะครับที่ทำโดม สุดยอดมาก ตอนนี้ให้พ่อให้พ่อเราเฮ็ดผู้เฮ็ดกำแพงพี่น้องปาดอัน ปาดถนนให้ครับผมเพื่อว่าจะวางท่อทำน้ำประปา วางระบบมาตรฐานเลยนะครับผมทีนี้ ที่ทำอยู่คือทำชั่วคราวเฉยๆแต่ตอนนี้คือมาตรฐานแล้วทีนี้ มันจังบ่ได้นั่นดูครับพี่น้องทุกอย่างถ้าเสร็จคงจะสวยมากชมวิวทุ่งนา สี เขียวเหลืองทองสุดยอดเลยจ้ะแม่นครับผม แล้วขึ้นสีงามครับพี่น้อง ต่อเลย ได้ปะล่ะ ฮะ นี่ครับเจาะย่างขึ้นไปบ้านล่ะก็ว่าให้มันถ่วมทอเด้อ นี่ครับผม เอาข้องเกาไปเลย แมนแมนแมน จะเจาะวางท่อไปเลยนะครับทีนี้วางท่อตรงไปเลย เอาแบบมาตรฐานเลยครับทีนี้ ให้มันถ่วมท่อได้พอป่ะนี่ <laughs> แมน มันไม่ล่มไงเนาะ เนี่ยการลอยคนพอกัน โอ้แบบดีเลยป่ะนี่ โอ้หัวแยกเลยตัวนี้ ไถไถไถ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจนะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไถเลยพี่น้องไถเลยไถเลย ไถยาวไปเลยพี่น้องนะ ไถยาวไปเลยนะครับ แชร์ห้าแชร์กำลังใจช่างน้อยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ อันไหนให้พ่อพระจอให้กระเชียนให้ให้พิเศษไปเลยนะครับพี่น้อง อันนี้คือให้พิเศษต่างหากนะครับผม ค่าเจาะทางให้ครับผมเพราะว่าเพิ่นจะมีเครื่องมือพี่น้อง จะให้พิเศษพ่ออยู่ เออเออ ห่อนแห้งห่อนแห้ง โอ้พี่น้องห่อนพี่น้องห่อนห่อน สุดยอดเลย สุดยอดมากนะครับผมตอนนี้ ครับพี่น้องมานี่ที่ขอลงไลฟ์เพียงแค่นั้นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับผมว่าทำไปถึงไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวช่างน้อยมาไลฟ์สดอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยววันนี้ขอลงไลฟ์ไปสักก่อนนะพี่น้องเนาะพบกันไลฟ์หน้าพี่น้องสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับผมบ๊ายบาย